เพราะว่าดีอ่ะเราก็ใส่เข้าไป
แล้วทุกอย่างก็เป็นสูตรของเรา
ใช่
จำสัดส่วนไว้ด้วยนะ
ตอนนี้เรากำลังผสมดินกันนะครับ ผสมดิน ที่เป็นระบบอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็หมูไส้เดือนนะครับ
<laughs> เราจะมีของที่ว่าดีทั้งหมดเราจะใส่ไปในนี้ นี่
หมดถุงเลย
อันนี้มันแค่ส่วนประกอบเล็กๆนะครับ แต่ส่วนประกอบหลักๆที่เรามีกันอยู่ก็เป็นสิ่งที่เราหาได้อยู่แล้ว
ขุยขุยมะพร้าวเราก็แบบ ก็หมักไว้ปีหนึ่งน่าจะละเอียดนิดนึง
นะนะครับ นี่ ปลูกได้ทั้ง พืชยืนต้นนะครับ ไม้ใบ ไม้ดอก ไม้ประดับได้หมด อ่า โดยเฉพาะสมุนไพรนี่ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าเป็นอินทรีย์วัตถุทั้งสิ้น อ่า โอเค
เอ๊ะที่ติดต่อได้ครับผม
<laughs> อ่า